สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ
และไอเทมในวันนี้ก็จะเป็นหูฟังและผ้าพันคอนะครับ เอาล่ะ เราไปดูวิธีการรับกันได้เลย
แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ map ตัวนี้นะ เดี๋ยวลิงก์ map ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ และเมื่อทุกคนเข้า map มาแล้วก็ปิดหน้านี้นะ จากนั้นก็เดินข้ามถนนมาเลย พอเดินข้ามถนนตามวิดีโอมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับ cutscene ก็ให้เรากดข้ามไปเรื่อยๆได้เลย ใน cutscene ก็จะมีให้กดปุ่มด้วยนะครับ เราก็กดตามที่มันบอก พอกด cutscene คุยอะไรเรียบร้อย ก็ให้เดินออกมาจากห้องนี้นะ ให้เดินตามวิดีโอมาเลย จากนั้นก็เดินตามวิดีโอมาอีกนะครับ พอมาตรงด้านซ้ายเราก็จะเห็นเก้าอี้ ให้เรากดนั่ง พอกดนั่งเราก็นั่งฟังเสียงอันนี้ให้จบนะ เราก็นั่งฟังไปเรื่อยๆเลย พอจบแล้วมันจะมีไอเทมอันนี้เด้งขึ้นมา ก็ให้เราลุกไปเก็บได้เลย พอเก็บแล้วนะครับ เราก็จะสามารถรับชิ้นแรกได้แล้ว วิธีการรับก็ให้สังเกตตรงด้านขวาล่าง ให้กดตรงนี้ ชิ้นแรกก็จะเป็นหูฟังนะ ก็ให้กดรับได้เลย ถ้าใครยังรับไม่ได้ก็แสดงว่าของมันยังหมดสต็อกนะครับ ก็ให้รอมัน restock จากนั้นก็ค่อยมารับ เอาล่ะสำหรับชิ้นต่อไปก็เดินออกมาจากห้องนี้ แล้วเดินตามวิดีโอมาเลย แล้วก็มาเล่นมินิเกมตรงนี้นะ มินิเกมนี้เราต้องใช้อย่างน้อยสองคนเพื่อจะมาเล่นได้ ก็ชวนเพื่อนชวนอะไรมานะครับ มินิเกมนี้ก็ให้เราฟังเสียงจากคลิปเสียงนะครับ แล้วก็ดึงไม้ออกให้ตรงกับชื่อ เราก็ฟังดูนะครับว่าเป็นเสียงใคร เราก็ดึงชื่อให้ตรงกับเสียงนะ ถ้าใครทำตึกไม้ล้มนะครับ คนนั้นก็จะแพ้ เราก็เล่นให้ชนะนะครับ พอชนะแล้วมันก็จะมีไอเทมอันนี้เด้งขึ้นมา ให้เรากดเก็บก่อน จากนั้นก็รับชิ้นที่สองได้เลย ก็กดตรงด้านขวาล่างนะครับ ถ้าใครยังรับไม่ได้ก็ให้รอของมัน restock ก่อนนะ พอมันรีแล้วก็ให้มารับได้เลย แค่นี้เองนะครับ
Nice.
และถ้าใครแลกได้แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันแรกนะเป็นหูฟังสีค่อนข้างสวยเลย และอีกอันนึงก็เป็นผ้าพันคอ เหมือนผ้าพันคอนักเรียนเวทมนต์เลย ถ้าใครอยากได้ก็รีบไปเล่นไปรับนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ